ตัวเล็กมากดู ตัวเล็กลูกหมาตัวเล็กๆลูกหมาตัวเล็กๆโอ้ยเล็กมาก หันมาหันมาหันมาลูกหมาตัวเล็กๆดูดิ นั่งตักคิดว่าตัวเองตัวเล็กอ่ะคิดว่าเป็นเด็กเหมือนเดิม ดูดิ เอาพาเพลินอยู่นู่นนะพี่เพลินอยู่นู่นพี่เพลินพี่เพลินมาหาแม่ก่อนแล้วพี่เพลินมาพี่เพลินอยู่นี่ อ่ะจิ๋วว่าจิ๋วว่าจิ๋วว่าจิ๋วหันหน้ามาจิ๋วหันหน้ามาจิ๋วฟัง เป็นเผือกเป็นสายเผือกฟังป้ากับป้าจันคุยกันแอบเผือกไม่ดีนี่ จิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วตัวแน่นมากตัวแน่นมากไอ้จิ๋ว เผือกไม่หายเลยเว้ย ทำไมอ่ะอยากรู้อยากเห็นป้ากับป้าจันคุยอะไรกันน่ะเหรอเหรอ เหรอเหรอเหรอ ดูมัน อีเผือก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 จิ๋วอีเผือกจิ๋ว แล้วพี่เพลินคืออยู่ตรงนี้พี่เพลินอ่ะไม่ค่อยชอบปีนป่ายใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ขนมเดี๋ยวให้ขนมรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะคะรอแป๊บนึงนะคะ แล้วพี่เพลินพี่เพลินจิ๋วไปละจิ๋วไปละมามาพี่เพลินขึ้นมา เอ้ยพี่เพลินมาแล้วพี่เพลินมาแล้ว เดี๋ยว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 ขึ้นมาใหม่ขอถ่ายกัน เนี่ยลูกสองลูกสองดูจิ๋วจิ๋วสลันพาเพลินจะกินแต่ขนมอ่ะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเอามาเนี่ยเอามือ มาดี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  โอ้ย อะไรเนี่ย คลิปนี้คือวันที่จิ๋วร้องไห้คำควรนะคะอ้าวพี่เพลินมาแล้วหายงี้หรือยังอ้าว คิดถึงดมดมดมเนี่ยอ้าวคิดถึงหรือเปล่า อ้าวคิดถึงอ่ะดมใหญ่อ่ะดม ดม คิดถึงพี่เพลินพี่เพลินเช็ดเท้าก่อน เห็นปะเมื่อกี้งีดงีดงีดใหญ่
ก็แย่งเขา
เดี๋ยวแม่เช็ด จิ๋มแม่เช็ดเท้าพี่เพลินก่อน ไป นู่น เดี๋ยวนี้จิ๋วเก่งแล้วเดินชิวๆ เก่งทุกวัน สบายมาก จิ๋วสีของแม่ น่ะ แม่นั่งรอนะ มาเอาพอมานั่งรอ ให้น้องออกกำลังกายดูสิเนี่ยเห็นไหม เวลาเท่าไหร่แล้วฮะ13 นาทีแล้วอ๋อ3 นาทีเองเหรอ <laughs> ว้าย อะไรของเธอเธอไม่ต้องแบบนี้เธอนั่งดีๆ นั่งดีๆมาเนี่ยมาน้องออกกำลังกายก็ไปให้กำลังใจน้องดิ โว้ อะไรเนี่ย อุตส่าห์ชมเดินลงมาอีกเอาขึ้นใหม่ นานนานนานแล้วยังไง
ไม่ได้กินอะไรหรอก
ไม่มีอะไรให้กินหรอก ออกกำลังกายให้เสร็จแล้วอย่าแม่ให้กิน เข้าใจป่ะ เนี่ยแม่โอให้ขนมเป็นรางวัลจนเด็กๆมันเสียนิสัยกันไงคะ เนี่ยมองพอพูดถึงขนมก็หันไปที่คลัง เดินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ <laughs> ฮะเอ้ยจะเล่นไอ้อ๋อที่หนีบแดงๆเล็บติดเดี๋ยวเจ็บนะลูก เดินดีๆ น่ะ พอแล้วดีมาก เย้ ไป เอาเฮ้ย เสร็จแล้ว เฮ้ยเสร็จแล้ว เอาเสร็จแล้วไม่ลงเหรอ หรรษาอ่ะเพลินไปเอารางวัลกัน <laughs> เอาไป มา ไปเอารางวัลไปเอารางวัล อ่ะไป อ่ะหรรษาก่อนออกกำลังกาย อ่ะพี่เพร์ลโอ้ยพี่เพร์ลเบาๆอ่ะจิ๋ว ไอ้ <laughs> ใครละเมอใครร้องอีทเมื่อกี้นี่ใครร้องอีทลูก เห็นไหมมันมีคอล่าแล้วหนูจะนอนหัวตก เบาะมามันก็ไม่เจ็บเห็นปะมันดีจะตายคอล่าที่แม่ใส่ให้เห็นไหม ไม่ต้องสงสัยนะว่าเรื่องอะไรนั่นแหละค่ะเรื่องเดิมค่ะข้อศอกข้างขวาค่ะ ข้างที่มันทับอยู่นั่นแหละ มันแทะซะเป็นแผล ไม่หายขาดสักทีหายขาดแล้วก็เป็นอีกอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าหรรษาแทะอยู่ประจำ กินหนมปะ หรรษาแม่มีหนมนะหนมอร่อยอร่อยหนมหนมปะหนมเนี่ยหนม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 กินปะกินปะ อ้าว ลูกแล้วเหรอลุกกันหมดเลยเหรอลุกกันหมดเลยเหรอลุกกันหมดเลยเหรอเดี๋ยว ฮะ เนี่ย ทำไมคะแล้วยังไงอ่ะพี่เพลินอ่ะพี่เพลินไปเอาพี่กุ้งบนเตียงให้แม่ก่อนบนที่นอนให้แม่ก่อนแล้วแม่เอาขนมให้อ่ะไปหยิบพี่กุ้งบนที่นอนอ่ะให้แม่หน่อยบนที่นอนลูกสีแดงอ่ะสีแดงสีแดงพาเพลิน สีแดงลูกนู่นน่ะหันหลังไป หันหลังไปบนที่นอนเดี๋ยวแม่หยิบขนมก่อน นี่ สีแดงลูกสีแดง นั่นแหละอันนั้นแหละ เนี่ย เอาหยิบพี่กุ้งมาเร็ว นั่นน่ะบนที่นอนไง yes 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 อ่ะนั่งลงนั่งลงอ่ะเดี๋ยวจิ๋วก็ใจเย็นจิ๋วใจเย็น จิ๋วก็หลับอยู่ไม่ใช่หรอ ฮะ อ่ะ นี่ อ่ะเรียกมากิน snack time กันตอนบ่าย 3 โมงค่ะ อ่ะไปเข้าที่นอนได้ ไปเข้าที่นอนได้ทั้งคู่ ป๊ามาแล้วยังไงแม่กำลังจะให้ขนมค่าปิดร้านพอป๊ามาก็ดึงไปหาป๊าเลย
จะกินขนมหรือหาปลา
เอาไงจะกินขนมแม่หรือจะหาป๊า เอาไงพาเพลินเอาไงลูก
เปิดขนม
พาเพลินเอาหนมหรือเอาไงเอาไง พร้อมหรือยัง
สองตัวเลยดู
เอาไงอ้าวยังไงพาเพลินไม่เอาอ่ะไปหาป๊าก่อนเหรอ
หาปลาก่อนเอาเร็วเร็ว
เราต้องรักป๊าก่อนไอ้จิ๋วอะจิ๋วกินขนมเลยใช่ไหมโอ้ยลูกสาว โอ้ยอ่ะเอาวางตุ๊กตาลงสิไม่วางจะได้กินเหรอ ยังไงอ่ะ หาป๊าอีกเหรอ
เออดีว่ะ
เออ
กินและคาบอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะไม่กินเนาะไม่กินเนาะ
กินก่อนกินก่อน
อ้าวว่าไง อ้าวสวัสดีค่ะ เออจิ๋วว่ะสวัสดีค่ะเออ <laughs> เก่งเก่งเก่งหวัดดีได้สองข้างแบบพี่เพลินก็พอละหยิบตุ๊กตาไม่ถูกไม่เป็นไรแม่ไม่หวังไม่มีความหวังกับจิ๋วละ เอาไปหาป๊าได้แค่นี้แหละไป ไปไปเดี๋ยวก็ได้จากโอ๊ยลูกโทษอุ้ยเข่าศอก แม่ไม่มีความหวังกับจิ๋วแล้วจิ๋วจะหยิบตุ๊กตาให้แม่ได้เหรอ อ่ะป๊าอ่ะไปหาป๊าได้เดี๋ยวก็ต้องกินขนมกับป๊าอีก อ่ะไปหาป๊าไป ไปเล่นกับป๊าไป ไปเอ้า เอาทำไมอ่ะเอาลูกบอลเอาลูกบอล
ไหนดิดูลูกบอลก่อนดิ ขอดูก่อน
จิ๋วไม่แย่งพี่เพลินไปหาป่า
ดูทีตุ๊กตาอยู่ในปากอยู่
แย่งพี่เพลินเขาก็ได้เล่นเขาเนี่ยเห็นไหม เขาได้เล่นลูกบอลเขาใช่ไหมใช่ไหมไหนแม่เคาะอันนี้ให้แม่เคาะไฟให้อ่ะ เห็นไหมฟินไปเลยนะแม่ขออนุญาตไปถ่ายป้าหน่อยนะไอ้ถ่ายพี่น้องหน่อยนะ อ่ะ
เอาละ
เอาอะไรลูกบอลหรือจะเอาตุ๊กตา เอาไง เข้าใต้โต๊ะไปแล้วมั้งเอาสองอย่างดูมันเดเห็นป่ะ นั่นนั่น
อะไรเงี้ยยิงเก็บขาตาก็ขาด
บอกแล้วว่ามันสามารถ
โอ้ดูดิ
เห็นว่าตุ๊กตาด้วยบอลด้วย เอาสิเอาไงเอาอะไรมั่งดูสิจิ๋วทั้งนั้นฝีมือจิ๋วทั้งนั้นเนี่ย
เอาไง
เอาไง
เอาไง ไหนแม่ไหนขอดูก่อนนี้
ไหนเอาตุ๊กตามาดิเอาตุ๊กตาไปให้ป้าดูดิ
ขอดูก่อน ขาดยังดูดิขาดยัง
เอาตุ๊กตามาดูซิขาดยัง โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บไปหาป้านู่น
ไหนดูก่อน
พี่เพลินนะพี่เพลินพี่เพลินเล่นลูกบอลเพลินเลยนะ